แล้วก็ทางบ้านแล้วอุ้ยคนเยอะกว่าที่คิดแล้วก็รู้สึก
เออ
อบอุ่นมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แบบว่ามารอแบบนานมากๆระวังเปียกฝนนะครับคนที่อยู่ข้างหลังระวังแบบลมนะถ้ายืนเก้าอี้อ่ะ
ฝนลงเม็ดแล้วเหรอฮะ
ฝนตกฝนตกเหรอครับ
ฝนตกหรือเปล่า
ยังนะฮะยังไม่ตกใช่ไหม
กลัวตกอ่ะ
ยังไม่ตก
ครับ อืม
แล้วครับน้องนุนิวเลยครับผม
ผมก็ ดีใจมากๆเหมือนเดิมเลยครับที่ทุกคนมาหาเยอะมากๆเลยวันนี้แล้วก็ช่วยร้องเพลงกันสนุกด้วย เก่งมากซนๆทุกคนเก่งมากครับ
อืม เออ
ครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเช่นกันครับที่ได้มางานเปิดตัว Stand Alone ที่แรกของ The Face Shop ครับวันนี้ก็มาในธีมสีเขียวสีเขียวทอง
The Face Shop
ใช่เรามาแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ
อืม
ใช่ครับ
ครับแบบ natural
คอนเซ็ปต์ Natural Story ครับ
ใช่ เอ๊
ใช่วันนี้ก็เห็นทุกคนวันนี้ก็เห็นหลายคนเลยครับที่ใส่สีเขียวมาก็ตรงธีมพอดีเลยครับ
เออ
นี่สีเขียวข้างหน้านี้นะครับผม
มาก
นี่มีดาวด้วยเมื่อกี้ แต่เข้าไปไม่มีนะครับมีในแค่ในวิดีโอนะ
มีอะไรนะ
แบบดาวปากกาเลย
อ๋อปากกา ใจมากเลยครับชอบสีเขียวพี่หน้าเขียวหนูชอบมาก
ความรัก ความแห่งความรักเนี่ยฮะ
ความรัก
ความ เอานี้ละกันชื่อฟาร์มว่าซนซนที่รัก
เออ
เอ้ย
เฮ้ยน่ารักอยู่นะ คิดเมื่อกี้เพิ่งคิดได้
เพิ่งคิดได้เลย
ซนซนที่รัก
สนที่รัก
ครับผม
โอ้โห
หนูอยากอยู่ในตำแหน่งอะไรครับ
เย้
ครับ
จริงๆอยาก
มาตอบตรงกลางดีกว่าฮะตอบตรงกลางได้เลย
เผื่อแบบเจ้าของฟาร์มทำงานหนักก็ต้องมีผู้ดูแล
โอ้
ดูแลฟาร์มหรือว่าดูแลเจ้าของฟาร์ม
ก็
ดูแลทั้งคู่แหละ
ทั้งคู่นั่นแหละ
ดูแลด้วยกัน
มีคนบริหารฟาร์มและต้อง
ครับ หนูก็ได้
ดูก็ได้
ครับ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้เอ้ยไม่ใช่ทุกคนน่าจะ <laughs> รู้อยู่แล้วครับว่า ผมอยากไปไหนตอนนี้ ใช่ <laughs> จะไม่เปลี่ยนที่จนกว่าจะได้ไปครับ
เออ
อยากไปมาลดีฟที่สุดเลยตอนนี้ ไปทำ
พาไปมาลดีฟ
ใช่ครับก็ เพราะอะไรถึงอยากไป
อืม
ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยได้ไหม
จริงๆถ้าทุกคนไปด้วยก็น่าสนุกดีนะ
เออ
เออ
น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ
ทุกคนไปด้วย
ไปมากๆอยากไปด
อ่ะงั้นหนูเลือกที่พักเลยอยากพักที่ไหน
ูน้ำทะเล ขอ
โอ้โห
อะไรนะเลี้ยงด้วยนะ
โอ้โห
ตังเฮียไงแล้วให้หนูเลือกที่พัก
โอ้ย
จริงๆเอาจริงที่เชียงรายที่ไปอ่ะ มันราคาแพงกว่ามันดีอีก
ไปมัลดีฟได้เลย
ใช่ ใช่ครับสบายมากครับผมเดี๋ยวไว้เลือกที่พักถ้ามีโอกาส
อืม สายเปย์มาก
โอ้โห
อุ้ยล่าสุดหนูก็เลี้ยงข้าวเฮียนะ
อืม อืม
อ้าวตาเฮียถ้าอยากพาหนูไปใช่ไหม
ครับ
อยากไปแถบยุโรปครับผม
อื
เราอยากไปยุโรปมากเพราะว่ายังไม่เคยไปเลย
ม
ใช่อยากไปเห็นพวกบรรยากาศเราชอบธรรมชาติอะไรเงี้ยเราอยากเห็นน้ำตกสูงๆแม่น้ำกว้างๆภูเขาสูงๆหรือว่าเทือกเขาอะไรเงี้ยเราชอบมากหรือว่านั่งกระเช้าอะไรเงี้ยชอบมาก
ครับ โอ้โห
ใช่
น่าไป
ทริปเชียงรายใช่ไหม อ๋อทริปเชียงราย
ครับ
ครับทริปเชียงรายคือไงฮะ
อ๋ออ๋อหมายถึงว่า Walk เชียงรายใช่ไหมฮะ
อ๋อ โอเค ครับผมวอลที่เชียงราย
เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมเดี๋ยวส่ง ทีมงานน่าจะตัดต่อแล้วในบางส่วนนะครับผมมันมีทั้งในตัวของกล้องแล้วก็ในมือถือของผมเอง ทุกคนอยากดูมากเลยใช่ไหมฮะ อยากให้ดูเหมือนกันครับผม
ของดีต้องอดใจรอนะครับทุกท่านนะฮะอ่ะ
ดีอย่างไรตอบสั้นๆเลยครับว่าดีมากๆครับผม
เออ
ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้อวยเพราะว่ามันดีจริงๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรให้กันมากอาจจะด้วยนิสัยของเราแบบ คล้ายๆกันมีความชิลแล้วก็เย็นเหมือนกันครับผมเรารู้สึกดีมากๆเขินกันนะ
ตัวเองเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนก็เมื่อกี้ได้บอกแล้ว
รู้สึกว่าตัว โอ้โหสิ่งที่เด่นชัดตอนนี้คือเมื่อก่อนเราแบบ คูลๆอ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้ยังบ่นหนูเนี่ยเมื่อกี้ยังบ่นกับหนูเลยว่า เนี่ยเฮียอยู่กับหนูจนใช้ภาษาหนูแบ๊วหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮียกลายเป็นน้องซีไปแล
กลายเป็นน้อง้
เอ
ว
ซี
อ
เฮ้ยหรือว่าหนูอาจจะได้ความเฮียจากตัวเฮียไป
ก็มีบ้างแบบ พี่นิวไง
คุณทั้งสองคนเคยแบบหัวชนกันแล้วสลับนิสัยกันไหมฮะ ช่วงหลังนี้พวกคุณสองคนดูเปลี่ยนกันนะฮะ
สลับกันเหรอครับ
ดูมีความรู้สึกว่า
ตัวเองดู soft ลงครับผมเพราะว่าก็หนูพูดนุ่มนุ่มนิ่มอ่ะ จริงก็เวลาหนูพูดแล้วหนูพูดแบบนุ่มนิ่มอะไรเงี้ย
อืมไม่ไปไหนก็อย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะแล้วน้องดิวล่ะครับผม
อืม ครับดีอย่างไรก็ดีทุกอย่างเลย
เออ
ไม่เอาไม่เอาอวยไม่เอาอวย
ไม่ได้โอ้เอาจะไม่ดีจะ อืม
ห
ครับ
นูจะพูดอะไร
จะกลายเป็นเฮียนิวแล้วนะฮะ
ไม่มีอะไร <laughs> ครับก็อยากจะบอกว่ามีเฮียก็ดีมากๆแบบมากๆครับถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
โอ
<laughs> แต่ก็ไม่
้
คิดว่าก็คงไม่มีวันที่จะไม่มีเฮียหรอกครับ
โอ้
เพราะว่า
ย
เรารู้จักกันแล้วเราก็จะ อยู่ด้วยกันแบบนี้ไป
เขินอ่ะ
ตลอดนั่นแหละถึงแม้ว่า
มันควรเป็นหนูที่เขินเฮียไม่ใช่เหรอไม่เฮียเขินหนู
เอา <laughs> ก็
ครับผม ก็คือเรารู้จักกันแล้วใช่เราก็จะ support ดูแลกันไปนานๆครับผมอย่างที่เราบอกทุกคนไว้
โอ้ เดี๋ยวนะฮะกับคำตอบเมื่อกี้นี้ผมนึกเพลงออกเลยฮะ
ก็เปลี่ยนไปอยู่เหมือนกันนะครับแบบรู้สึกว่าได้ความ แบบ ความ
แปลก
แสบหรอ
แปลก
แปลกอ๋ออันนั้นก็ได้มาเหมือนกัน
แล้วแปลกเหมือนกันไหมฮะ
ก็แปลกหมดได้แหละครับ <laughs> แล้วก็ได้ความมาดแบบความคูลความแล้วก็
นะ
ไม่ต้องเก๊กก็ได้ <laughs> นั่นแหละครับแล้วก็ได้ประสบการณ์ในการแบบทำงานเยอะแยะมากมายจากเฮียเลยครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียมากๆเลย
โอ้ถือว่าทั้งสองท่านถือว่าทั้งสองท่านก็
ครับ
ชอบตรงที่งานคอนเสิร์ตครับตอนจบที่ตอนแรกเราคิดว่าจะมีแค่ แสงมือถือใช่ไหมแต่มันมีคำว่าหัวใจดูมันดีด้วยเรารู้สึกแบบ
อืม
happy มากๆน่ารักมากๆครับผม
เออ
และชอบตรงที่ทุกคนแบบช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ support ทุกคนมากๆเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากเลยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีใจอ่ะไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนที่ support เราเยอะขนาดนี้
คนแบบ <laughs> ทุกคนร่วมกันแปลกไปกับพวกเราอย่างนี้
เออ
อย่างบางทีแบบเวลา วิดีโอคอลกันอย่างเงี้ยบางทีบางคนก็บอกว่าอะไรนะมารำให้ดูด้วยมารำแก้บนอย่างเงี้ยน่ารักมากเลย
เออ
<laughs> ใช่ครับแล้วก็ชอบเวลาที่ทุกคนแต่งตัวแบบเหมือนคอสเพลย์มางานอีเวนต์มาเจอผมกับเฮียอย่างเงี้ยอันเนี้ยแบบเห็นแล้ว
อืม
แต่งเข้าธีมเนาะ
ใช่น่ารักมากๆชอบมากครับ
เพราะว่าบางที นั่งในรถมาเมื่อกี้เขาแบบว่าอย่างเงี้ยจับขา
บางทีก็ยื่นมือไปแบบนี้
แล้วก็จับ
ก็
เราไม่ได้พูดอะไรนะฮะแต่ก็อยากให้กำลังใจอะไรเงี้ยก็แบบบางอย่างมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตื่นเต้นหรือว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยมีความมั่นใจอะไรเงี้ยก็ขอความมั่นใจหน่อย
อืม
กอดกว้างเข้าโลก
ครับ
รวมเลย
สำหรับใครที่เหนื่อยหรือว่าท้ออะไรก็ผมกับเฮียก็เป็นกำลังใจให้เสมอเลยครับก็อยากจะบอกว่าในวันที่เหนื่อยในวันที่ท้อมาขอกำลังใจจากผมกับเฮียได้ อย่างเวลามาเจอกันอย่างเงี้ยครับก็ ขอกำลังใจได้เสมอเลยพร้อมจะเป็นกำลังใจให้ตลอดเลยครับเพราะว่าทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมกับเฮียมาตลอดเหมือนกันอันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเหมือนกันครับรักทุกคนมากๆเลยนะ
ครับผม
รักไหมครับ